สวัสดีค่ะป้าจีจะพามาชม มดแดงคอนโดนะคะฝีมือป้าจีทำเองนี่ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนยังไงก็ไปดูกันนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงให้นางเดินข้ามสะพานเข้าไปใน คอนโดนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ป้าจีจะเลี้ยงมดแดงนะคะ ก็จะมีตะแกรง อันนี้ที่ใส่น้ำหวาน อันนี้ก็จะเป็นรังให้เขามาอยู่ในนี้ โต๊ะเก้าอี้ก็กันมดหนี หยอดน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเนี่ยมดแดงพันมดแดงก็มีแล้วคานอยู่ตาม รั้วบ้านป้าจีเต็มเลย เป็นลังๆอยู่เนี่ย หนึ่งรู เจาะข้างๆเพื่อไปมัด รูใหญ่นี่ก็สำหรับเป็นรูอากาศให้เขามีอากาศถ่ายเทนะคะประมาณ นิ้วก้อยนิ้วโป้งเราค่ะรูกว้าง ได้แล้ว ส่วนในกระป๋องนี่เราก็เจาะรอบๆระบายอากาศ มดแดงชอบ อากาศโล่งๆจะได้วางไข่ สบายๆ ก็ได้แล้วนะคะเจาะรูรอบๆ เชือกฟางไปมัดติดกับตะแกรง กันแมวกันนก มาโฉบมาเฉียวมันจะได้ไม่ร่วง ผูกกับตะแกรงนะคะ เจาะรูคู่ไม่ได้ผูกกับตะแกรง ส่วนจะเจาะตรงนี้ให้มดเดินเข้าค่ะ เป็นทางให้มดเดินเข้า ลืมเปิดสวิตช์ ขวดโหลก็หาซื้อง่ายนะคะตามร้านยี่สิบบาท อันนี้สว่านไฟฟ้าที่เจาะไฟฟ้า ใครไม่มีก็ เตาแก๊สเราเนี่ยนะคะ ใช้เหล็กมาลนเตาแก๊สก็ได้ นี่ค่ะเราได้รูให้มดเข้าแล้วนะคะ ทางมดเข้า แรงกันเลยจ้า ยึดอันนี้ก่อน กันเขาร่วง กันเดินเตะเดินชนจะได้ไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ สั่นเถอะ ทำง่ายๆบ้านๆ เมื่อกี้ก็ศึกษามาจาก YouTube อะค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราไม่ได้ลงทุนนะคะ ของทุกอย่างอยู่ในบ้าน แถมมดแดงอยู่ข้างบ้าน ต้องเอามาเลี้ยงในนี้ ถึงจะได้กินไข่ นี่ค่ะ แล้วก็มายึดในนี้นะคะยึด มีขั้นทดลอง เรายึดยึดแล้วนะคะ ยึดให้มันแน่นหนา เพราะกันแมวกันนกมาเกาะแล้วมันจะไม่ร่วง นี่รูที่เราเจาะ รูอากาศล่าง แล้วเราก็เอามาหมุนใส่เลยค่ะ นี่แหละที่ มดแดงเขาจะมาอยู่ในนี้นะคะ ส่วนนี้เราก็ใส่น้ำหวาน เข้ามาอยู่ในรังนะคะ ได้ลังเข้ามาแล้ว นี่ค่ะได้ลังเข้ามาแล้วนะคะ เต็มเลยเต็มเลย สองลัง เมื่อกี้ปีนไปเก็บ ลังเขาลงมาแล้วค่ะ เยอะอยู่นะคะนี่นี่นี่เต็มเลย ลังนี้ใกล้จะวายแล้วยังโอ้ลังนี้ก็เยอะค่ะ เรามีลังมดมีน้ำมีอาหารให้เขา เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะคะว่าเขาจะเข้าไปอยู่ใน กระป๋องป้าจีหรือเปล่า กันมดหนีถ้าไม่กันไว้นางจะต้องหนีไปขึ้นต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้มันสูงเวลา มันออกไข่อะไรเรามองไม่เห็น เดี๋ยวถ้าได้ผลป้าจีก็จะขยายขยายนะคะ ยังไม่มีน้ำแดงเอาน้ำเปล่าไว้ก่อน กินน้ำเปล่าไปก่อน เขากินไม่เยอะเขากินประหยัดด้วยเนี่ย กินน้ำแดงกับ เศษกระดูกไก่ยิ่งชอบเลย ตั๊กแตนก็กิน พอดีเลยเลี้ยงตั๊กแตนไว้ เอาไม้ ให้เป็นสะพานเข้าไปเพื่อเขาจะได้เข้าไปใน ในกล่องค่ะ เนี่ย ไม้เป็นสะพานให้เขาเดินเข้าไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ากี่วันเขาจะออกไข่ เขาไปไหนไม่ได้นะคะเขาก็จะเข้าไปในกล่องเพราะว่าเรากันไว้แล้วเขาก็จะเดิน ตามตะแกรงที่เราเอามาให้เขาวางเขาเดินนี่ค่ะ กันมดหนี ขาเก้าอี้ มดแดงแล้วก็เอาไว้ใส่แกงเห็ดแกงปลา <coughs> ไหนเข้าไปหรือยัง พากันเดิน นี่ทำที่โล่งแจ้ง จะเห็นได้ว่าน้องทยอยเดินเข้าไปแล้วนะคะ เดินตามสะพานไม้นี่ค่ะ เข้าไปอยู่ข้างในแล้วจ้ะ อุ๊ย มันกัดค่อยตอนไหน เดี๋ยวรอชม อี พี ตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ